มธุรสแห่งวาจานั้นสามารถพิชิตได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครนะที่อยากมีวาจาขึ้นชื่อว่ามีคำหวาน ก็คือเวลาพูดจากับคนแล้วเนี่ย คนรู้สึกว่าคล้อยตามได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพูดเรื่องของเงินเงินทองทอง ก็พูดง่ายได้ บางคนนะ อยากจะได้เรื่องของเสน่ห์ เรื่องของความรัก พูดจาหวานๆเนี่ยมันก็ไม่ยากใช่ไหม แต่ถ้าบางทีอ่ะ จะเจรจาค้าขายเป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นธุรกิจใหญ่ เป็นลักษณะที่ต้องอาศัยความยินยอมพร้อมใจ หรือการตกลงใจที่สำคัญให้ใช้วัตถุมงคลที่เป็นสุดยอดทางด้านเจรจา นั่นคือตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านแบบนี้ พร้อมสร้อย หลายๆคนบอกว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนตะกรุดเลยอาจารย์ จริงๆตะกรุดมนตรามหาหวานเนี่ยนะที่เราเห็นเป็นลักษณะเหมือนเครื่องประดับแบบนี้เนี่ย ข้างในเนี่ยนะจะเป็นตะกรุดเปิดให้ดูนะ เมื่อเปิดปลอกของตะกรุดออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะเป็น ตะกรุดที่เป็นลักษณะของทองชนวนแล้วก็เงินแท้ซ้อนติดกันแบบนี้ ตะกรุดดอกนี้นะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนตรามหาหวานเงินล้านเนี่ย พอปิดปลอกก็จะสวยงามแบบนี้ใช่ป่ะ ทำไมถึงชื่อเป็นมนตรามหาหวานเงินล้าน เพราะ กว่าจะออกมาเป็นตะกรุดแล้วก็เอามาใส่เป็นสร้อยแบบนี้ได้สวยๆแบบนี้นะ เป็นลักษณะของ สร้อยหรือว่าตะกรุดนะ ที่ใช้แผ่นทองชนวนและแผ่นเงินแท้ในการที่แช่เข้าไป ในน้ำผึ้งนะ1 เดือน ให้ โอบนะให้ชุ่มไปด้วยความหวานของน้ำผึ้งที่หวานที่สุด แล้วหลังนั้นเอามาแช่น้ำอ้อยอีก1 เดือน นะเพื่อให้ซึมซับความหวานที่ว่าของที่หวานที่สุดอีกชนิดหนึ่งแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำตาลสดอีก1 เดือนดังนั้นทั้งทองชนวนแล้วก็เงินแท้ที่อยู่ในตะกรุดดอกนี้เนี่ยจึงเป็น ลักษณะของแผ่น ที่รวบรวมกับความหวานทั้งหมดทั้งมวลมาไว้ แล้วนะอาจารย์หาฤกษ์ ในคืนพระจันทร์ ที่มีพลังจานยันเมตตา จานยันทรัพย์สินเงินทองปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้าน ใช้คาถาสมบัติจักรพรรดิได้แก่คาถาพระศิวลีมีกินรู้จักหมดจากสิ้นลงไปในนี้คาถาหัวใจเศรษฐีทำให้เก็บเงินอยู่คาถามหาลาภได้เงินก้อนและคาถาเสี่ยงโชคได้เงินจากการเสี่ยงโชคดังนั้นผู้ที่ครอบครองตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านดอกนี้นะได้ไปทั้งปลอกทั้งตะกรุดทั้งสร้อยแบบนี้เลยนะจึงเป็นชื่อ ว่าคนที่มีคำหวานเวลาพูดจาอะไรแล้วเนี่ยผู้คนคล้อยตามได้ง่ายนี่คือลักษณะของวัตถุมงคลที่เน้นเรื่องของการเจรจาจะพูดให้ได้ใจจะพูดให้ได้เงินจะพูดได้รับความสำเร็จใดๆก็ตามสำเร็จได้ด้วยวาจาสิทธิ์ของตะกรุดมนตรามหาหวานเงินล้านดอกนี้ขอให้ผู้ที่มีความจำเป็นและต้องการความเป็นเลิศในการเจรจามารับไปครอบครอง